อากาศเย็นเฉียบของเชียงใหม่ยามดึก ไม่เคยทำให้ฉันรู้สึกหนาวเท่าคืนนั้น คืนที่มหาวิทยาลัยเงียบสงัด มีเพียงฉันที่ยังจมดิ่งอยู่ในกองหนังสือสูงลิบภายในหอสมุดกลาง ตารางสอบบีบรัดให้ฉันต้องอยู่จนดึกดื่น จนกระทั่งเหลือฉันเป็นคนสุดท้ายในห้องอ่านหนังสือมืดสลัว แสงไฟนีออนเก่าๆ กระพริบถี่เป็นจังหวะเหมือนกำลังจะขาดใจ เสียงพลิกหน้ากระดาษของฉันดังชัดเจน ราวกับอยู่ในห้องที่ไร้สิ่งมีชีวิตอื่นใด จากนั้นสิ่งหนึ่งก็ขึ้น หนังสือเล่มหนาหนักบนชั้นสูงสุดร่วงหล่นลงมาตรงหน้าฉันอย่างแรง เผยให้เห็นหน้ากระดาษที่เปิดค้างอยู่ ซึ่งเป็นบทความเกี่ยวกับตำนานอาถรรพ์ของมหาวิทยาลัย ฉันไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว หยิบหนังสือวางไว้ที่เดิม แล้วรีบเก็บของอย่างรวดเร็ว หัวใจยังเต้นระรัว ขณะที่ฉันก้าวออกจากหอสมุด มุ่งหน้าไปตึกคณะที่ลืมแฟ้มงานสำคัญไว้ ภาวนาให้ยามยังไม่ปิดประตู ตึกคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านในความมืดมิดคืนนั้น ดูน่ากลัวกว่าทุกครั้ง ฉันเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้น3แสงไฟในโถงทางเดินเสียเกือบหมด เหลือเพียงบางจุดนำทางสู่ห้องทำงาน เมื่อเปิดประตูห้อง สิ่งแรกที่สัมผัสได้คืออากาศเย็นเยือกกว่าด้านนอกมาก ราวกับมีใครเปิดเครื่องปรับอากาศทิ้งไว้จนสุด แต่ไม่มีใครอยู่ ฉันพยายามค้นหาแฟ้มอย่างเร่งรีบ ทันใดนั้น ในห้องข้างๆ สตูดิโอออกแบบที่มืดมิดไร้ผู้คน มีบางอย่างขูดขีดผนังเบาๆ ฉันหยุดชะงักกำลังจะก้าวเท้าออกไป แต่กลับมีบางสิ่งในห้องนั้นกำลังขีดเขียนบนกระดานไว้บอร์ดอย่างต่อเนื่อง หัวใจฉันหล่นไปอยู่ตะตุ่ม ความรู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ฉันมองไปที่กระจกหน้าต่างบานใหญ่ที่สะท้อนเงาความมืดทั้งภายนอกและภายในห้อง แต่แล้วฉันก็เห็นเงาร่างหนึ่งกำลังยืนอยู่ด้านหลังฉัน สะท้อนในกระจกอย่างชัดเจนพร้อมกับเงาของฉันเอง แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่พบใคร ไม่มีลมหายใจใดๆ แต่เงาในกระจกกลับยังคงยืนอยู่ตรงจุดเดิมอย่างไม่ผิดเพี้ยน ฉันกรีดร้องสุดเสียง พุ่งตัวออกจากห้อง วิ่งลงบันไดไปไม่คิดชีวิต คืนนั้นฉันวิ่งกลับหอพักโดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่น้อย และไม่เคยมีใครอยากจะเล่าเรื่องในคืนนั้นซ้ำอีกเลย